หนูก็บอกว่า หนูก็เลยบอกอย่างนั้นซอซอเสือสระเอือกอไก่ใช่ไหมนั่นแหละ แล้วเขาก็โชว์นิ้วอัปลักษณ์คือ
ยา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  ยายายา
หนูก็บอกว่า หนูก็เลยบอกอย่างนั้นซอซอเสือสระเอือกอไก่ใช่ไหมโอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ แหละก็บอกพี่เขาไป พอเขาบอกว่า แล้วเขาก็โชว์นิ้วอัปลักษณ์คือ
ยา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 
ชูนิ้วเนี้ยชูชูใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยนะ ชูนิ้วเนี้ยใส่หนู เนี่ยชูชู
เออรู้แล้ว
แล้วก็ เออ What is it? This is a นิ้วกลาง What is it? This is a นิ้วกลาง โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ หนูก็บอกว่า หนูก็เลยบอกอย่างนั้นซอซอเสือสระเอือกอไก่ใช่ไหมนั่นแหละก็บอกพี่เขาไป พอเขาบอกว่า แล้วเขาก็โชว์นิ้วอัปลักษณ์คือ
ยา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 
ชูนิ้วเนี้ยชูชูใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยนะ ชูนิ้วเนี้ยใส่หนู เนี่ยชูชู
เออรู้แล้ว
แล้วก็ก็โชว์นิ้วอัปลักษณ์คือ
ยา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 
ชูนิ้วเนี้ยชูชูใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยนะ ชูนิ้วเนี้ยใส่หนู เนี่ยชูชู
เออรู้แล้ว
แล้วก็ เออ What is it? This is a นิ้วกลาง โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ